เวลา เรามีสตินะแล้วเราทำกรรมฐานอะไรสักอย่างหนึ่งดูกระดูกหรือดูลมหายใจดูร่างกายยืนเดินนั่งนอนเนี่ยทำเข้าไปเถอะ แล้วคอยรู้ทันจิตไว้ อย่างบางคนดูท้องพองยุบนะเห็นร่างกายพองเห็นร่างกายยุบเงี้ย บางทีจิตมันก็ไหลลงไปอยู่ที่ท้องถ้าจิตไหลลงไปอยู่ที่ท้องได้สมถะสงบเฉยๆไม่มีปัญญา บางคนดูท้องพองยุบอยู่จิตหนีไปคิดเรื่องอื่นแล้วอันนี้ฟุ้งซ่านจิตเป็นอกุศล และตรงที่รู้ว่าจิตมันหนีไปนะจิตก็ตั้งมั่นขึ้นมา ตัวนั้นจิตมีสมาธิที่ถูกต้อง นี่มีสามลักษณะนะ อันหนึ่งถลำลงไปเพ่งได้สมถะอันหนึ่งหลุดไปเลย ไม่มีทั้งสมาธิไม่มีทั้งปัญญา อีกอันหนึ่งจิตตั้งมั่นนะแล้วสติระลึกรู้ไม่ว่าจะรู้ลงไปในรูปธรรมหรือนามธรรมก็จะเห็นไตรลักษณ์ นะนั่นคือการเจริญปัญญางั้นจิตจะมีสามลักษณะ ลักษณะที่หนึ่ง เป็นจิตที่หลงไปลักษณะที่สองเป็นจิตที่เพ่งไว้เพ่งไว้คือจิตไหลไปรวมเข้ากับอารมณ์กรรมฐาน ลักษณะที่สามคือเป็นจิตผู้รู้ ไม่เผลอ ไม่เพ่ง ไม่เผลอกับไม่เพ่ง งั้นที่หลวงพ่อสอนไม่เผลอไม่เพ่งนะสอนแรกๆคนหัวเราะเลยนะสอนอะไรของมันวะ สอนหัวใจของกรรมฐานนะ หัวใจของการฝึก สมถะฝึกสมาธินะฝึกให้จิตมีสมาธิที่ถูกต้อง นี่อย่างบางทีบอกว่าทำไมไม่สอนพุทโธ พุทโธเป็นแค่รูปแบบ อย่างถ้าเราพุทโธแล้วเรารู้ทันจิตนะพุทโธพุทโธจิตหนีไปคิดเรารู้ จิตไปเพ่งพุทโธนะเพ่งลงไปนิ่งว่างเลย เราก็รู้อันนี้เป็นสมถะให้จิตหนีไปนะลืมพุทโธจิตคิดเรื่องอื่นนะจิตฟุ้งซ่าน นะเป็นอกุศล ตรงที่จิตมันลงไปเพ่งเรารู้ทันตรงที่จิตมันเผลอไปคิดเรารู้ทันตรงนั้นแหละจิตรู้ นะงั้นจิตจะมีสามลักษณะ จิตสามลักษณะเนี่ยนะเป็นจิตที่อยู่ในทางสายกลางไม่เผลอไม่เพ่ง และจิตที่สุดโต่งไปสองฝั่งนะเผลอ คือกามสุขาริการุโยคเพ่งคืออัตตกิลมัฏฐานุโยค จิตเผลอจะไปอบาย จิตเพ่งไปสุคติได้แต่ไม่ไปนิพพาน มันได้สมาธิชนิดสงบ เป็นพระพรหมได้ เนี่ยที่หลวงพ่อสอนนะไม่เผลอไม่เพ่งเลยนะทำไมไม่สอนให้รู้ รู้ไม่ต้องสอนเพราะรู้ทำขึ้นมาไม่ได้ ถ้าเมื่อไหร่เผลอแล้วรู้ว่าเผลอเมื่อนั้นรู้จะเกิดเองเมื่อไหร่เพ่งรู้ว่าเพ่งไม่ได้อยากแก้ เป็นกลางรู้ว่าเพ่งด้วยความเป็นกลาง ไม่เกลียดการเพ่งนะ ผู้รู้ก็เกิดเหมือนกัน งั้นจิตรู้เนี่ยไม่ต้องสอน เรียนรู้สิ่งที่ผิดสองอย่างนั้นนะถ้าจิตไม่สุดโต่งข้างซ้ายข้างขวา ข้างย่อหย่อนข้างตึงเครียดจิตก็เข้าทางสายกลางของจิตเอง วิธีสอนอย่างนี้ไม่ใช่หลวงพ่อคิดเอง ไปดูธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรพระสูตรแรกเลยที่พระพุทธเจ้าสอน เริ่มต้นท่านสอนเรื่องไม่เผลอไม่เพ่ง นะ แต่ภาษาที่ใช้เป็นคนละภาษากับที่หลวงพ่อใช้เท่านั้นเอง หลวงพ่อใช้ในภาษาของคนยุคนี้ เผลอรู้จักไหมเผลอ รู้จักใช่ไหมเผลอเป็นไงเพ่งอยู่รู้จักไหมเพ่งก็รู้จักใช่ไหม ถ้าหลวงพ่อบอกว่าเราอย่าทำสองอย่างนะ ไม่เอากามสุขาริการุโยคไม่เอาอัตตากิลมัฏฐานุโยคทำไม่ถูกหรอกเพราะแปลไม่ออก นะ